วิธีต่อแบตเข้าบอร์ดแอมป์จิ๋ว ดี ห้าสิบ ทำยังไงมาดูกันเลยครับ จากคำถามที่สอบถามเข้ามานะครับว่ามีวิธีการต่อแบตเตอรี่นะครับเข้ากับ D ห้าสิบ Audio Hi-Fi Board นี้นะครับ มีวิธีการต่อยังไงมาดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมี แบตแพ็คนะครับตัวนี้ผมจะใช้แบตแพ็คลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ สิบสองโวลต์นะฮะตัวนี้ อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตลิเธียมไอออน สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์นะฮะเอาไว้สาธิตการชาร์จแบตเตอรี่ที่เราจะนำมาต่อกับบอร์ด D ห้าสิบ Hi-Fi Audio บอร์ดนี้นะครับ และการต่อนะฮะผมจะต่อร่วมกับลำโพง sub bass หนึ่งตัวนะครับและก็ลำโพงเสียงแหลมอีกหนึ่งตัวเสียงแหลมผมจะต่อคั่นด้วย capa ด้วยนะครับ สำหรับจุดต่อนะฮะจะต่อเข้ากับตรงแจ็ค ดี ซี สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้นะฮะนี่นะครับเราจะต่อเข้ากับลายวงจรด้านล่างนะฮะ นี่นะครับ ขานี้จะเป็นขั้วบวกนะครับตัวนี้จะเป็นขั้วลบนะฮะเราสามารถที่จะนำมาต่อเข้าจุดนี้ได้เลยนะฮะ วิธีการวัดหาขาขาในขั้วบวกขั้วลบนะครับ ด้านในของแจ็คนะครับ ด้านในของแจ็คจะเป็นขั้วบวกนะครับ ผมสาธิตการวัดให้ดูนะฮะนี่นะครับมิเตอร์ ตั้งไว้ในย่านโอห์มมิเตอร์นะครับ อ่า zero โอห์มก่อนนะครับนี่นะฮะ ใช้มิเตอร์นะครับ สายด้านหนึ่งนะครับแตะที่ขาในนะครับ แตะที่ขาในนะฮะแล้วก็เราก็มาวัดหาขา ด้านล่างของลายวงจรนะฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ ขากลางของแจ็คนะครับจะเชื่อมต่อกับขานี้ของลายวงจรนะครับ จุดนี้เราก็ต่อขั้วบวกเข้าไปได้เลยนะฮะ ส่วนขาริมนะครับ ขาริมที่เป็น ด้านล่างของแจ็คนะครับที่อยู่ด้านขอบนอกของแจ็คนะครับ ก็จะเป็นนี่นะฮะ นี่นะครับ สองขานี้นะฮะของลายวงจรนะครับ สองขานี้ของลายวงจรจะเป็นขั้วลบนะครับ เราก็นำขั้วลบมาต่อได้เลยนะฮะ ครับก่อนที่จะต่อสายก็ให้ทำการเติมตะกั่วจุดที่เราจะทำการบัดกรีต่อสายก่อนนะครับ จะได้บัดกรีง่ายนะฮะ นะครับเติมตะกั่วไปก่อนนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ที่จะนำมาต่อนะครับ บางรุ่นนะครับจะมีสายสองคู่นะฮะ คือสายชาร์จและก็สายใช้งานนะครับเราก็เลือกเอาเฉพาะสายใช้งานนะครับ มาใช้นะฮะ สีแดงก็คือขั้วบวกนะครับ สีดำก็คือขั้วลบนะฮะที่จะนำมาต่อตำแหน่งก็จะเป็นจุดแจ็ค ดี ซี กระแสตรงนะครับด้านหน้าบอร์ดนะฮะ ครับทำการต่อเลยนะฮะ นี้ขั้วบวกนะครับ อ่านี่ขั้วลบนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะ ตัว ดี ห้าสิบ นะครับจะดีหน่อยนะครับเพราะว่าไฟ ดี ซี นะครับเขาก็จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟ ดี ซี ต่างหากนะครับ อ่าหลังจากที่ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองต่อลำโพงแล้วก็เปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับถ้าเกิดเราลงตู้นะครับสายเส้นนี้เราก็ตัดออกได้นะครับแล้วก็เก็บสายดีๆนะฮะไม่ให้ขั้วบวกขั้วลบมาแตะกันนะครับ นี่นะฮะ ครับนำลำโพงมาต่อแล้วก็จะทดสอบนะฮะ ครับการใช้งานก็แค่เปิดสวิตช์นะครับ นี่นะฮะ ดี ห้าสิบ โอเคถือว่าใช้งานง่ายนะครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วย ยู เอส บี นะครับ
Play by U S B drive.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. For the best.
เวลาเราจะชาร์จแบตนะครับเราก็แค่เอาอะแดปเตอร์นะครับ มาเสียบชาร์จได้เลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็นำแจ็คมาเสียบเข้าเลยนะครับ นี่นะฮะ หรือว่าชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้ครับ
A year ago, but all will be okay. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
นี่ครับ
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
นี่นะครับ เราใช้แบบว่าอะแดปเตอร์เป็นตัว กำหนดนะครับว่าแบตเต็มไฟก็จะเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราก็เหมือนกับว่าใช้อะแดปเตอร์เป็นตัวควบคุมการชาร์จนะครับเราใช้งานอยู่แล้วก็แบตยังไม่เต็มนะครับไฟก็จะแดงฮะ ถ้าชาร์จแล้วแบตเต็มนะครับอะแดปเตอร์ก็จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวแจ้งเตือนนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดว่าแบตหมดเรายังไม่ได้ชาร์จนะครับเราก็สามารถที่จะนำเอาปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้นะฮะก็เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าแบตก็ยังจะไม่ได้ชาร์จนะครับจนกว่าเราจะนำอะแดปเตอร์มาชาร์จนะครับ
I've seen a lot of change,
นะครับก็ถือว่า ใช้ได้ทั้งสองระบบนะ
been through a lot of pain.
ครับทั้งแบตนะครับ
Some things are not the same as they were a year ago.
ทั้งแบตแล้วก็ ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where
สรุปวิธีการต่อแบตเข้ากับบอร์ด ดี ห้าสิบ Audio Hi-Fi บอร์ดนี้นะครับ หนึ่งนะฮะเราก็แค่มีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็นำมาต่อเข้ากับจุดที่ผมแนะนำนะครับ ใช้แค่สายสองเส้นนะครับ วิธีการต่อก็มีแค่นี้นะครับเราจะนำลงไปในตู้ ก็สามารถจะทำได้นะครับเวลาชาร์จเราก็ชาร์จด้วยอะแดปเตอร์นะครับนี่นะฮะ ครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามเข้ามานะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ channel jekdiy ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ